ไปตามต่างจังหวัดกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปวัดแห่งหนึ่งที่วัดนี้เนี่ยเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้ริมน้ำนะก็มีความเชื่อว่าเป็นวัดของพญานาคด้วยแล้วต้นหมากที่อยู่ใกล้ๆกันต้นหมากก็ใบคล้ายๆมะพร้าวอะค่ะคุณผู้ชมมันมีอยู่ใบหนึ่งออกมาแบบเหลืองๆหงิกๆงอๆเลยนะแล้วหลังจากนั้นป้านงค่ะป้านงเหมือนกับจะองค์ลงสื่อสารอะไรบางอย่างได้ส่องข่าวเด็ดต้องมาแล้วเลื้อย
อืม ครับ
นี่วันนี้มาทำอะไรกันนะ
นี่แหละป้านง
เอ้าคุณป้าเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
ตอนแรกแกนั่งเฉยๆสักพักหนึ่งแกลงพื้นแล้วแกกลิ้งเลย
เออ
อุ้ย
อุ้ยหลายตลบด้วย
อุ้ยหลายตลบ เอาพับกลับมายัง
เอายังไม่จบยังไม่จบ จะโดนเสือแล้วป้า โอ้โหหยุดทันนะ
ไปอยู่ตรงเสือและสุดท้ายนี่ มีต้นหมากต้นนี้
อ๋อ
ต้นหมากต้นนี้ที่บอกว่ามันแตกยอดออกมาหงิกหงิกงองอเหมือนพญานาคเลยค่ะคุณขา โอ้นี่ไง
อ๋อเออเออเออ
โอ้ซึ่งความจริงใครปลูกต้นไม้ก็จะรู้สึกว่ามันพิการ
ครับ
มันไม่แตกออกมา มันก็หดหดหดขดขดขดกันอยู่ในนี้ แล้วก็แตกออกมาเป็นพิการ แต่ถ้าเกิดว่าตามความเชื่อคุณผู้ชม เขาก็เชื่อกันว่ามันอยู่ใกล้กันกับพญานาคไงต้นหมากต้นนี้
ก็เดินอยู่ตรงข้างๆ
ก็น่าจะแตกออกมาเป็นลักษณะคล้ายกันกับเศียรพญานาคค่ะ ที่นี่คือวัดสันป่าตึงวนารามในพื้นที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางนะคะคุณผู้ชมป้านงอายุ 71 ปีแกเป็นร่างทรงด้วย ก่อนที่แกจะมาสั่นก่อนที่แกจะมาคลานเนี่ยแกก็นั่งเก้าอี้ร่วมพิธีเหมือนกับคนอื่นๆแล้วค่ะเพราะว่าต้นหมากที่อยู่ใกล้กันกับรูปปั้นของพ่อปู่อนันตนาคราชที่อยู่บริเวณหลังวัดเนี่ยมักจะมีคนมาไหว้ขอพร เห็นไหมเห็นป้าเมื่อสักครู่นี่ไหม
อุ้ย หงิกเชียวใบอ่ะ
เหมือนปะ
เออเออเออ
หงิกๆงอๆแล้วก็แตกยอดออกมา
มีหงอนด้วย
มีหงอนด้วยนิดนึงคุณป้าก็มาร่วมพิธีแล้วระหว่างนั้นเนี่ยอาการมันเริ่มจะออกตรงนี้ค่ะตอนแรกก็เอ๊ะคุณป้าวิงเวียนหรือเปล่าเอาเก้าอี้มานั่งไม่ใช่จ้าป้าเป็นร่างทรงจ้าแล้วก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมชาวบ้านพาคุณป้านงเนี่ย คลานเหรอพยุงไปก่อนแล้วก็แล้วกันเพราะว่าถ้าคลานไปเดี๋ยวคุณป้าตกบันไดคลานไปยังบริเวณสระน้ำใกล้ๆกันกับรูปปั้นพ่อปู่อนันตนาคราชแล้วก็แม่ย่าอุสาเทวีนาคราชนะคะสุดท้ายออกนะ ออกจากร่างเลยนะหายแล้ว
เออเออ
นี่กลับมาเป็นป้าแล้วโอ้พอเป็นป้าปุ๊บเดินเหินไม่ค่อยสะดวก
โอ้
71 แล้วนะโอ้แต่พอองค์ลงปุ๊บโอ้โห ม้วนเมื่อกี้กี่รอบอะ 4-5 รอบได้นะ
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยอ่ะ
อืม
ดิฉันเวียนตั้งแต่รอบแรกแล้วอะลุกขึ้นมาดิฉันหน้ามืดเลยนะโอ้แต่เนี่ยพอองค์ลงปั๊บคุณป้าหายเลยค่ะคุณผู้ชม
เวียนหัวเลย ครับ
พูดถึงเรื่องของความเชื่อพญานาคที่หลักชัยที่สุดของคนที่มีความเชื่อเรื่องนี้มารวมตัวกันหนีไม่พ้นคำชะโนดค่ะคุณผู้ชมดินแดนพญานาคพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาโอ้โห เมื่อวานนี้แตกตื่นพอสมควรเลยเพราะว่าบริเวณศาลพ่อปู่ย่าลานบวงสรวงทางเข้าเกาะคำชะโนดนะคะคุณผู้ชมนี่จู่ๆมีเจ้าตัวนี้ คุณว่าใช่ไหมล่ะวันก่อนเพิ่งเล่าไปเองอะงูมี
อืม
เออ
หงอนนะชื่ออะไรนะ
งูหนูแรด
ชื่อนี้จำยาก
อืม
ชาวบ้านเรียกงูพญานาค
เอออันนี้ง่ายสุด
เออติดปากด้วย
งูพญานาคใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยคิดว่าตัวเองอยู่บนยอดแล้วก็เลือกพญานาคหงอนที่สูงที่สุดนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ชอดหน้าชูนอของตัวเองเอาถ้าเป็นงูหนูแรดหรืองูนอแรดก็เรียกเป็นนอแหละเนาะก็มาเชิดอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหแล้วก็อยู่แบบนี้ไม่ไปไหนเลยค่ะนักท่องเที่ยววิ่งมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยทีนี้หลังจากที่มองขึ้นไป
ค่ะ
บนศาลเนี้ยค่ะคุณผู้ชมศาลพ่อปู่แม่ย่าเขามีเลขให้ด้วยนะ
อุ้ย
มีเลขหลังคาศาล
อืม
เลขไทยเลขอะไรถาปัด
929เหรอ
เออ
อ่ะกวางพูดว่า6ออกมาแย่แล้ว
ไม่ใช่ละเออใช่ที่ฉันดูคลาดเคลื่อนไปหน่อยขออภัย
<laughs> เออ
เอ้ยแต่ไม่เป็นไรคนมักจะชอบพูดว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันแต่เวลาพอไปขึ้นเงินปั๊บไม่เคยได้เลยอะ
อืม มันไม่ได้เพราะนั้นเราต้องดักให้หมด
ซื้อให้หมดนะคุณผู้ชมอย่าให้เหลือค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ้ยแต่เก็บตังค์ไปเที่ยวกันหน่อยนะ <laughs> อย่าเพิ่งลงทุนจนหมด
คุณแต่ล่าสุดสลากดิจิตอลหมดแล้วนะ
โอ้ยดิฉันดูตั้งแต่เมื่อวาน
อุ้ยไวเวอร์
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ย929ก็ไม่รู้ว่าที่แผงยังมีอยู่ด้วยหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชม
ไวมาก
อืม
คืออย่างนี้งวดที่แล้วอ่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมดิฉันจำวันที่ได้เลยงูหนูแรดหรือว่างูพญานาคตามความเชื่อเนี่ยเขาเข้าไปที่เหมือนเป็นสำนักแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วหลังจากนั้นเขาก็ดูเวลาว่ามาตอนไหนเนี่ยคลิป
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี้ค่ะของเก่าอ่ะคุณผู้ชมเขามาตอน 10:39 นาที
อืม
แล้วรางวัลที่1งวดนั้นน่ะ845093 10:39
โอ
อืม
หวยออก 093
้
โอ้โห
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อสลากเขาไปขึ้นเงินกันยังไงนะเพราะว่ามันไป
อืม
สับเซตกัน <laughs> กับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1
<laughs>
039 ตอนเขามาแต่หวยออก093ไงครั้งนี้คนก็เลยไปเล็งกันใหญ่เลยเลขบนศาลของพ่อปู่แม่ย่า929ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ